สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปฟังในวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะ ฟังขอมาทำคลิป random นะคะ ใช้ไพ่สามสำรับนี้เนาะ ทำคลิป random ให้กับทุกๆคนแล้วมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ เรามาดูกันนะคะ โอเค ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ฟังขอ เช็คก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นยังไง คุณเจออะไรมาบ้าง คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ เอ๊ะ ทำไมอันนี้มาโผล่ตรงนี้หนึ่งใบ โอเค เช็คพลังงานของคุณกันก่อนค่ะ ขออนุญาตคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ฟังขออนุญาต ทุกๆคนนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จริงๆวันนี้ก็คือเป็นแรนดอมเลย ว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารหรืออยากจะเตือนหรืออยากจะอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่ให้ไพ่บอกมานะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ขอโทษช่วงนี้นะ Temperance Ten of Swords Six of Pentacles King of Wands Ten of Pentacles อีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ Justice โอเค ให้ความรู้สึกว่าคุณเพิ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า คุณเพิ่งจะทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันจะต้องทำให้คุณเข้าสู่โหมด balance ได้แล้ว ฟังมองว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่เครียดเนาะ มีเรื่องที่กังวลใจหรือว่าคุณอาจจะเจออะไรที่มันหนักหนาน่ะ Ten of Swords ขึ้นมารู้สึกว่าโห เขาเรียกว่า ต้องร้องขอความช่วยเหลือกันเลยทีเดียว คุณอาจจะขอความช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะมีปัญหาสภาวะทางด้านการเงินเนาะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันอาจจะนำพาปัญหา สภาวะทางด้านการเงินมาให้สู่คุณเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งคุณก็คาดหวังว่าคุณจะ recover หรือทำสถานการณ์มันให้กลับมาดีขึ้นได้ ซึ่ง ฟังมองว่า เหมือนคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างไปนะ ด้วยศักยภาพ ด้วยความสามารถที่คุณมี คุณพยายามจะแก้ปัญหา เรื่องนี้ เพื่อที่จะให้แบบสถานการณ์มันกลับมาเหมือนเดิม คุณมีครอบครัว มีคนรอบข้าง มีกัลยาณมิตรที่ให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันคุณมีของดีอยู่ในตัวเอง คุณเก่งอ่ะ King of Wands ฟังมองว่าปัญหาที่เข้ามา ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคต่อคุณน่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณ need ความช่วยเหลือ คุณ need help จากใครก็ตามอ่ะ จริงๆแล้วคุณสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยความสามารถที่คุณมีอยู่ เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ แล้วมันกำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือสถานการณ์ที่ฟังมองว่ามันน่าจะดีขึ้น เพราะคุณได้ลงมือลงแรงลงทุนลงแรง ที่จะแก้ปัญหาด้วยศักยภาพทั้งทางกายทางใจทางมันสมองทุกอย่าง คุณเค้นออกมาให้หมดแล้วอ่ะ เพื่อที่จะแค่แก้ปัญหา สถานการณ์ตอนนี้ฟังมองว่าคุณอาจจะกำลัง รอเรื่องเอกสาร การกู้ยืม การเซ็นสัญญา การเอกสารที่มันเป็นเชิงทางการ เอกสารค้ำประกัน จากแบงก์ หรือเอกสารที่ อนุมัติการกู้ยืม เอกสารที่เกี่ยวข้องกันกับ กฎหมายร่างสัญญาอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไปได้ที่คุณกำลัง รอคอยแล้วก็คาดหวังว่ามันจะ สำเร็จผลทำให้คุณเนี่ยมี โอกาส หายใจ มีโอกาสหายมีเขาเรียกว่ามีสภาวะที่ ฮึบขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง คุณเจอการเปลี่ยนแปลงมา ฟังรู้สึกว่าคุณเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่หนักหน่วง ที่หนักหน่วงสำหรับคุณพอสมควร ที่ทำให้คุณน่ะจะต้อง เค้นพละกำลังสุดจิตสุดใจของคุณเลยออกมา เพื่อที่จะแก้ปัญหา หรือแก้สภาวะการที่เกิดขึ้นกับคุณเนาะ แต่ฟังก็มองว่าคุณมีครอบครัวที่ดี คุณมี backup ที่ดี แล้วก็ ให้ความรู้สึกว่าคุณทำดีมาก่อนอะเหมือนมันว่าคุณจะต้องได้รับผลตอบแทนที่ดี เพราะว่าคุณก่อนหน้านี้คุณเป็นคนดี คุณช่วยเหลือคนอื่น คุณทำความดีมาน่ะ อารมณ์เหมือนประมาณว่า มันต้องเกิดดอกออกผลบ้างในสภาวะการที่คุณจำเป็นหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งฟังมองว่าสถานการณ์มันกำลังดีขึ้นนะ มันเหมือนว่ามันเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ มันยังมีช่องทางที่เป็นความหวังที่ทำให้คุณเหมือนแบบ หลุดพ้นจากสภาวะการที่ค่อนข้างคร่ำเครียดอันนี้ประมาณนี้นะคะ ขอเปิดอีกนิดนึงเนาะ Page of Wands เนี่ย เหมือนคุณกำลังใช้เขาเรียกว่าอะไรพละกำลังความรู้ความสามารถที่คุณมีทั้งหมด เพื่อที่จะแบบตั้งต้นเริ่มต้นแก้ปัญหา Knight of Cups เซนส์ของคุณเนาะเซนส์สัญชาตญาณของคุณ ความนิ่งของคุณ คุณไม่ผลีผลาม แม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะ คุณยังนิ่งอยู่ คุณยังสงบสติอารมณ์ มีสติ แล้วก็ใช้วิจารณญาณ พยายามตรึกตรองว่าอะไรที่คุณทำได้ไม่ได้ คุณเป็นคนมีเซนส์สัญชาตญาณที่ดี ก็ต้องเชื่อเซนส์ตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนมีความมั่นคง เป็นคนจิตใจดีด้วย ความช่วยเหลือที่คุณเคยหยิบยื่นให้คนอื่น ฟางมองว่า คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือนั้นกลับคืนมา เนาะ The Hangman สถานการณ์ที่คุณเพิ่งที่จะได้เจอจากการเปลี่ยนแปลงนี้นะ มันอาจจะทำให้คุณชะลอตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการที่จะขยับขยาย เรื่องของความคิด เรื่องของอะไรบางอย่าง หรือการที่จะลงทุนจะทำอะไรเนี่ย มันทำให้คุณชะลอตัว หรือว่าชะลอความคิด ชะลอโปรเจกต์ของคุณลงเนาะ ในอีกนัยยะหนึ่งฟางมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันคงให้มุมมองอะไรคุณที่แตกต่าง มันคงให้ อีกด้านหนึ่งในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน แล้วพอเจอการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ มันกลับทำให้คุณเห็นอีกมุมหนึ่ง เป็น scenario ที่คุณไม่ได้คิดมาก่อน ถ้าไม่ใช่สภาวะการนี้ฉันไม่ได้คิดถึง scenario นี้แน่ๆ ประมาณนี้ แต่ฟางมองว่า The Hangman ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพียงการ เขาเรียกอะไร มันเป็นเพียงการชะลอตัวเพื่อที่คุณจะได้เห็นวิธีการแก้ปัญหาและสามารถแก้ปัญหาได้ Hangman เนี่ยสุดท้ายเนี่ย คุณจะเจอช่องทางนะคะ มันแค่เป็นการที่ทำให้คุณเนี่ยได้หยุดคิดและไตร่ตรองอะไรที่มันลึกๆข้างใน ที่เป็น root cause ที่มันเป็นการแก้ปัญหาที่แท้จริง และเวลาคุณ action เนี่ยมันจะตรงจุด Death แน่นอน มันกำลังจะ Temperance ขึ้นเปลี่ยนแปลงมาแล้ว แล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ คุณพยายามใช้ความสามารถของคุณพลิกสถานการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ พลิกให้มันกลับขึ้นมา สู่ภาวะปกติ Ace of Wands คุณจะได้กลับเข้ามายืนหยัดอีกครั้ง คุณจะได้กลับเข้ามาสู่วงการสู่ เส้นทางสู่แทร็กของคุณอีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะมีช่วงเป๋ไปบ้างจากการ เจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ผ่านมาฟางไม่รู้แหละ แต่ว่ามันอาจจะเป๋ๆไปสำหรับคุณ แต่คุณกลับตัวได้ คุณกลับตัวไว คุณสามารถพลิกกลับมันขึ้นมาได้อะมันเหมือนว่าเป็นเรื่องของการที่ ชุบชีวิตคุณกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนได้เกิดใหม่ ได้เกิดใหม่มาทำในสิ่งที่อยู่ใน path ของตัวเอง อยู่ใน passion ของตัวเอง อยู่ในความต้องการของตัวเอง แล้วมันก็จะผ่านพ้นไป ปัญหาจะผ่านพ้นไปนะคะ Six of Swords ปัญหากำลังจะผ่านพ้นไป ฟางมองว่าตอนนี้คุณกำลังพยายามทำทุกวิถีทางแหละ ใช้ทุกสรรพกำลังเท่าที่คุณมี ในการที่จะทำให้ สถานการณ์ ที่คุณวิตกกังวล สถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่า จำเป็นต้องใช้พละกำลังอะไรอย่างเงี้ย ให้มันผ่านพ้นไป ซึ่งมันกำลังจะผ่านไปเนาะ เพราะคุณแก้มาได้เกือบจะสุดทางแล้วอะ มันเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะ ฟังมองว่า ปัจจุบันเนี้ยคุณแก้มาได้เกินครึ่งทางแล้วอะ จนจะหลุดอยู่แล้ว จนจะหลุดจาก concern หรือหลุดจากปัญหานั้นอยู่แล้วนะ และยังคงมี passion อยู่นะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยอะ อารมณ์เหมือนประมาณว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรอะ ไม่ว่าจะมีใครช่วยฉันหรือไม่ก็ตาม คุณมีวิธี ที่เอาตัวรอด และยังมีไฟ ที่จะเอาตัวรอดอยู่ในตัวคุณเลยอะ ตลอดเลย มันเป็นอะไรที่ดีมาก รู้สึกว่า เหมือนคุณเจอเรื่องสถานการณ์ที่หนักหน่วงพอสมควร แต่ไพ่ออกมาว่า คุณดูไม่หมดพลัง คุณดูไม่ย่อท้อเลย คุณดูไปต่อ คุณดูมีกำลังใจอยู่อ่ะ คุณเป็นคนที่แบบจิตใจเข้มแข็ง อาจหาญเด็ดเดี่ยวมาก โอเค ฟองมองว่าคุณอาจจะกำลังเริ่มต้นริเริ่มคิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆ ไหนๆก็เกิดสถานการณ์ที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ out of control หรือว่าคาดไม่ถึงในนี้มาแล้ว ไหนๆมันคาดไม่ถึงแบบนี้มาแล้ว คุณก็อยากจะเริ่มอะไรที่มันเป็นอะไรที่แบบ new new สำหรับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่คาดเดาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ในเมื่อเรื่องที่คาดเดาไม่ได้มันเกิดมาแล้ว ก็ทำอะไรที่มันแบบคาดเดาไม่ได้ต่อสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบนี้ให้ความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ แต่มันก็ผ่านการไต่ตองมาก่อนนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของคุณ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอดระยะเวลาหลายปี มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆจริงๆ แต่คุณก็แค่รู้สึกว่า มันน่าจะไปได้อะมันน่าจะทำได้อะคุณก็เลยคิดว่าจะริเริ่มลองทำสิ่งนี้ดู ซึ่งมันอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้คุณมั่นคงมากขึ้น แล้วก็พบแสงสว่างในการแก้ปัญหาแก้ความเครียดของคุณที่มีอยู่ในตอนนี้ คือไพ่ออกมาแบบนี้ยังให้ความรู้สึกว่าเป็น energy ที่ฮึดอะยังฮึดอยู่ ยังสู้อยู่อะ ยังไม่ยอมแพ้ แล้วก็ไม่ควรยอมด้วย เพราะว่าคุณมี King of Wands อะ คือมีศักยภาพจริงๆนะคะ งัดออกมาให้สุด งัดออกมาให้จนหยดสุดท้ายเลย ที่คุณมีอะ มันจะช่วยแก้ปัญหา ใดๆก็ตามที่คุณเจอมาได้ เนาะ แล้วมี King of Cup ขึ้นมาด้วยอ่ะ คือทั้งบุญและบูเลยอ่ะ คุณอ่ะ จะเอาบุญ ก็ได้ จะบูก็ได้ คือคุณทำได้ทั้งสองอย่าง งัดออกมาใช้แล้วก็ผสมผสานกัน แล้วมันจะผ่านไปได้ มันจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ มันจะผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้ จริงๆ มันอาจจะไม่ใช่วิกฤตก็ได้นะ มันคือโอกาสที่ทำให้คุณน่ะ กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะทำสิ่งที่ถ้าสถานการณ์ปกติอ่ะ คุณไม่กล้าตัดสินใจทำแบบนี้หรอก แต่เผอิญมันดันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมา เลยทำให้คุณรู้สึกว่า มันต้องลองเลือกทางนี้บ้างละ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ อยากจะทำมาตั้งนานแล้วก็ได้นะ แต่ไม่ทำ แต่สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ที่คุณเจอ ความกดดันในครั้งนี้ที่คุณเจอ มันผลักให้คุณไปลองทำในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ทำสักที ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ ขออนุญาตต่อนะคะ มาดูต่อ แล้วยังไง สถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นี่ แล้วยังไงต่อ ยังไงซิ ถ้าอยากบอกอะไรต่อ แต่คุณเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สู้อะ แต่ว่าคุณสู้แบบไม่ใช่แบบ เป็นพวกไฟติ้งแบบก้าวร้าวแบบโฉงฉางนะ แต่คุณเป็นประเภทสู้แบบ ฉันจะหาวิธีสู้ของฉันให้เต็มที่อ่ะ เขาเรียกว่าอึดถึกแบบเงียบๆเนาะ โอเค มาดูกันนะคะ ว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไร ในเมื่อสถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้ แล้วยังไงต่อ ไพ่อยากจะพูด อยากจะเตือน หรืออยากจะอธิบาย หรืออยากจะบอกอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตนะ ขออภัยด้วย ช่วงนี้ฟังน้ำมูกมากเลย แต่กินยาไปแล้ว น่าจะดีขึ้น ไพ่ใบนี้เพิ่งหมุนมา The Tower จะเกิดอะไรขึ้นอย่างฉับพลันทันใดหรือเปล่า จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่เขาเรียกว่าถึงรากถึงโคนถอน การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะ Ten of Cups โอ้ ดีจังเลยอ่ะ สองใบนี้พอแล้วไหม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ขอโทษ จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่เขาเรียกว่าถึงโครงสร้าง เขาเรียกว่าเหมือน ยกตัวอย่างเหมือนเวลา รีโนเวท ใช่ไหม ชีวิตของคุณเนี่ย มันไม่ใช่ รีโนเวท อ่ะ มันเป็นเหมือนทุบบ้านแล้วสร้างใหม่ จากบ้านเดิมสมมุติเป็นบ้านสองชั้น คุณเปลี่ยนมาเป็น ทุบบ้านสองชั้นทิ้งแล้วเปลี่ยนมาเป็นอาคารพาณิชย์ อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนโครงสร้างอ่ะ มันไม่ใช่เป็นการแบบ change แบบว่าแค่แบบ relocate หรือว่า renovate แบบเหมือนแค่เติมต่อเติมห้องหรือเติมชั้นนะมันไม่ใช่อ่ะ ชีวิตของคุณมันเป็นการเปลี่ยนแบบ suddenly อ่ะ คือเปลี่ยนแบบฉับพลันทันใดแล้วเปลี่ยนแบบ ถึงรากถึงโคนอ่ะ แต่ว่าพอมาขึ้น Ten of Cups ขึ้นมามันดูแบบ มันจะดีอ่ะ มันเปลี่ยนแล้วมันจะดีอ่ะ มันจะทำให้คุณแบบ เมื่อกี้ เมื่อสักครู่เนี่ย 10 เหรียญเนาะ ปัจจุบันนี้นะที่ขึ้นสถานการณ์พลังงานปัจจุบัน อันนี้ที่ไพ่อยากจะบอกคือคุณจะไป10ถ้วยนะ10เหรียญมา10ถ้วยมา คุณจะไป10ถ้วยนั่นหมายความว่าคุณจะมีความสุขอ่ะ คุณจะดีขึ้นอ่ะ มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียว ไม่ใช่แค่มั่งคั่งอย่างเดียว มันจะเป็นเหมือนประมาณว่า ใจคุณก็จะมีความสุขด้วย ได้ทำสิ่งที่ชอบ ได้อยู่กับคนที่รัก ได้ทำงานที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ดี มีบรรยากาศที่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะ The Chariot ไพ่เหมือนเชียร์เลย เมื่อสักครู่เมื่อกี้เนาะ <coughs> เหมือนคุณกำลัง มี Page of Wands เหมือนคุณกำลังตั้งต้นมี Ace of Wands ด้วย เหมือนคุณกำลังตั้งต้นเริ่มโปรเจกต์ทำโปรเจกต์หรือว่า ทำงานใหม่ เปลี่ยนที่ใหม่ ไปเริ่มงานใหม่หรืออะไรก็ตามแต่แหละ แต่ไพ่กำลังบอกว่าทำไปเลย move ไปข้างหน้าเลย move forward เลย คือไม่ต้องชะลอตัวแล้ว คือไอ้ที่คุณคิดว่าจะทำอ่ะ ถึงมันจะ เหมือนแปลกประหลาดหรือว่า deviant แบบเขาเรียกว่าแยกออกจากสิ่งที่คุณเคยทำอย่างสิ้นเชิง แตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยทำอย่างสิ้นเชิงแค่ไหนก็ตามอ่ะ ทำไปเลย มันจะดี เพราะมันมี Ten of Cups คุณแค่ตกใจเฉยๆ ถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วฉับพลัน และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือ คุณเลยแค่แบบ ช็อกน้ำนิดนึง ตกใจนิดเดียว แล้วคุณกลับตัวได้ ก็ใช้วิกฤตของคุณให้เป็นโอกาส คือฉันก็เลยทำสิ่งที่ฉันอยากจะทำลึกๆในใจแล้วมันไม่กล้าตัดสินใจมาตั้งนานแล้วอะทำไปเลย เพราะว่า Chariot ขึ้นก็คือไพ่ก็สนับสนุน ไพ่สนับสนุนบอกให้ทำไปเลย Ace of Cups นี่ มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย มันออกมาเป็นเรื่องเลยนะ คือถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะหลุดออกมาจากที่เดิมอ่ะ คุณจะได้เดินออกมาจากอะไรเดิมๆ ได้เดินออกมาจากสถานการณ์เดิมๆ ได้เดินออกมาจาก เรื่องเดิมๆที่คุณเบื่อแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ คุณแค่แบบปรับตัวยอมรับมันได้ แล้วไปต่อไม่ต้องคิดเยอะ แล้วสุดท้ายเส้นทางนี้จะพาให้คุณหลุดออกจากวงจรอุบาทที่คุณเคยอยู่ขอโทษ ไม่ใช่วงจรอุบาทอาจจะเป็นวงจรที่คุณอยากออกมาตั้งนานแล้วแต่ออกมาไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย ดี Page of Coin ซึ่งมันทำให้คุณแบบ มีคุณค่าทางใจกับคุณมากอะ มันทำให้คุณมั่นคงขึ้นด้วย มันทำให้คุณมั่นคงทางใจด้วย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองกว่าเดิมเยอะเลยอะฟังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรนะ แล้วฟังก็ไม่รู้ด้วยว่าเรื่องที่คุณกำลังทำมันแตกต่างจากเดิม หรือว่าประสบการณ์เดิมของคุณมากน้อยแค่ไหนอะ แต่มันทำให้คุณอะ มีความมั่งคั่งได้อะหรือได้มีเงินมีทองใช้ได้อะ แล้วก็ มั่นคง ให้ความรู้สึกว่ามันกำลังเป็นจุดตั้งต้นของอะไรที่แบบ จะถาวร อะไรนะ ถาวรนิรันดรไปในอนาคตอะคือเหมือนแบบพอคุณหันมาทำอันเนี้ย มันถูกจริตกับคุณแล้วคุณจะทำอย่างเงี้ย ไปจนคุณเกษียณอะจนตราบ จนคุณแบบ เพราะมันคือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณ happy อะทำแล้วคุณแบบมีเขาเรียกว่า มีทรัพย์สินมาเยียวยาดูแลตัวเองและครอบครัว มีความมั่นคง ทางการเงิน มี ความภูมิใจในตัวเอง อย่างเงี้ย มันทำได้ยาวๆอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรนะ Knight of Coin เนี่ย เงินมาแน่นอน ถ้ากังวลอยู่ว่าทำแล้วจะได้ไหม หรือว่ามันจะทำให้รายได้หดหาย ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ อย่าไปคิด อย่าไปเครียดเรื่องนั้น มันจะมาถ้าคุณทำเต็มที่เต็มกำลังคุณน่ะ Chariot ถ้าคุณวิ่งแบบ ควบสุดๆแล้วอ่ะ มันจะได้อะเนี่ย Page of Coin Knight of Coin อ่ะ คุณแค่เหมือนเดิมตั้งสติดีๆ เออ มันดีนะ มันดีจัง peaceful sorry practical คุณก็จะแบบ ได้ทำมันแบบ ยาวๆอ่ะเนี่ย นี่มาอีกแล้วเห็นไหมอันเนี้ย The Hangman เขาบอกว่าเออคุณต้องมองมุมนี้บ้างแหละ ถูกแล้วล่ะ คุณจะต้องแบบ เขาเรียกว่า ยอมอ่ะ ยอมที่จะลองเปลี่ยน ยอมที่จะเปลี่ยนไปเลย ยอม คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทิ้งความหวาดกลัว ทิ้งความคิด ทาง เขาเรียกอะไร ทิ้งความคิดที่มันเป็น standard เหมือนคนอื่นออกไปอ่ะ มองในมุมที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ทำมัน แล้วก็สละในสิ่งที่คุณเคย กลัวว่ามันจะหายไป ก็หายไป แล้วไปหาอย่างอื่นมาทดแทนเอา Three of Cups จะมีคนร่วมเฉลิมฉลองกับคุณแน่นอน คุณจะได้ เขาเรียกว่า ได้ฉลองกับสิ่งที่คุณได้เริ่มอะ แม้ว่าวันนี้คุณจะกลัวนะ แต่ว่ามัน พี่ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณกลัววันนี้ คุณไปต่อเถอะ ตอนนี้มันอาจจะดูแบบ น่ากลัวแหว่งแหว่งดูแบบใจสั่นใจแป้วๆนิดนึง แต่ถ้าคุณ keep forward เนี่ย moving forward ไปต่อเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายคุณจะได้ celebrate จะได้เฉลิมฉลอง จะได้เขาเรียกว่า จะได้ภาคภูมิใจอ่ะ โอ๊ยดีจังเลยอ่ะ The Lover มีคนคอยช่วย มีเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลอะไรก็ไม่รู้ ที่นั่นแหละที่คุณชอบ ที่คุณนับถืออะ ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ ให้ commitment กับคุณประมาณว่า ถ้าเธอไปต่อนะ ถ้าเธอไม่ท้อ ถ้าเธอไม่ถอยนะ ฉันน่ะ จะคอยแบบนำทาง จะคอย support จะคอยเป็นแบบว่าลมใต้ปีกให้เอง อะไรประมาณนี้ ดีอะ ดีอะ Two of Coins ขึ้นมา ฟังมองว่ามันจะทำให้คุณสมดุลและ balance ชีวิตขึ้นนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ เป็นประเภทที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ life ไม่ balance เลย ชีวิตแบบ ไม่ balance เลยอะคือถ้าทำงานก็ทำงานหนักเกินไป ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าชีวิตมันไม่สมดุลอะเรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องส่วนตัว มันเหมือนมันไม่พอดี แต่ฟังมองว่านับจากนี้ไปอ่ะ ชีวิตคุณจะ balance ขึ้น คุณจะสามารถสร้างสมดุลให้ตัวเองได้ Two of Coins ฟังมองว่ามัน แล้วมันสามารถดำเนินไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยสำหรับเรื่องนี้อ่ะ The Magician โอ้ยพอ ดี อะไรก็เป็นไปได้ พลังอำนาจ การอธิษฐานของคุณ สำเร็จ จะทำอะไรก็ได้ เริ่มต้นเสีย ไอ้ที่ไม่เริ่มเพจ ไพ่ เพจเด็ก ไพ่เด็กขึ้น ไพ่หมายเลข1ขึ้น เริ่มแล้ว ต้องเริ่มแล้ว เริ่มนับหนึ่งแล้ว ตอนนี้ The Magician ขึ้นมา King of Wands King of Cups ขึ้นมา มองว่าคุณทำได้ อย่าไป <coughs> ขอโทษค่ะ อย่าไปกลัวให้มาก ต้องมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ต้องมั่นใจว่าเรามีศักยภาพ เพราะก่อนหน้านี้เราก็หนักหน่วงมาแล้ว นั่นหมายความว่าเราถูก ฝึก เขาเรียกว่าฝึกมีแผลเต็มตัวมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ทำได้ตอนนี้ไพ่ The Magician ขึ้นหมายความว่า ถึงมันจะไม่เคยทำเลย แม้สักครั้งในชีวิต คุณก็ทำได้ เพราะคุณมีทัศนคติที่ว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่ดีมากเลย อันนี้เป็นไพ่มาบอกดีมากเลย คือ มันจะพลิกชีวิตคุณอย่างถอนรากถอนโคนอะ ฟังใช้คำนี้ดีกว่า แล้วคุณจะไปเจอแบบ new life แบบ โคตรดี ดีกับชีวิต ดีกับตัวเอง ทำให้เราแบบ มีชีวิตที่มันฟู มีความสุข ไม่ได้มีแค่ด้านใดด้านหนึ่ง ด้านเดียวอะ คุณจะมีชีวิตที่เป็น วัตถุประสงค์ของชีวิตที่เกิดมาจริงๆ อะไรเงี้ย ได้ทำงาน ได้มีคุณค่าในตัวเอง ได้ดูแลครอบครัว ได้มีคนที่รัก support ได้มีมุมมองที่ดีๆ มันดีนะ โอเค ดีจังเลย โอเคค่ะ งั้นขอไพ่ Oracle อีก3ใบแล้วกันเนาะ Oracle Deck อีก3ใบ เด็กนี้ไม่ได้ใช้นานมาก คือแบบ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยอะ When my soul whisper When my soul whisper จิตวิญญาณของคุณเนาะ กระซิบบอกหน่อย บอกหน่อยสิ จิตวิญญาณของคุณน่ะอยากจะกระซิบบอกเจ้าตัวว่ายังไง Macrocosm อันนี้เป็นจักระที่7เลยนะ มันคือแบบ คุณได้ตื่นแล้วอะ คงใส่คงเจอแบบการเปลี่ยนแปลงนี่มันอารมณ์เหมือนเจอฟาดแบบแรงๆแล้วแบบปึ้ง ตื่นมาแล้วรู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ดีจัง เหมือนคุณเห็นภาพรวมของทุกอย่างอะ จากที่เมื่อก่อนคุณมัวแต่แบบ ไปโฟกัสแต่เรื่องที่แบบ เล็กๆ เรื่องที่แบบ ไม่ใช่สาระสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณอะ มัน happy อะ อธิบายไม่ถูกยกตัวอย่างไม่ถูกด้วย มันอาจจะเป็นเรื่องแค่มัวแต่ไปโฟกัสแค่ว่า คนนี้คนนี้กับคนนี้ มันจะชอบขัดกับฉันตลอดเลยที่ทำงานกับคนนี้มันชอบขัดฉันตลอดอะไรก็ขัดขัดขัดโฟกัสแต่เรื่องนี้ แต่วันนี้คุณอาจจะไม่โฟกัสแบบนั้นแล้วไงเพราะว่าเรื่องนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณมีความสุข กลายเป็นว่าคุณไปโฟกัสแบบ เรื่องอื่นที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากกว่า เช่น ไปโฟกัสกับ อยู่กับครอบครัวแบบมีความสุข ได้พูดคุยพูดจาดีๆบอกรักครอบครัว หรือได้บอกรักพ่อแม่ ดีกว่าไปโฟกัสกับคนที่ พูดจาขัดคุณตลอดอะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้นะ คุณเข้าใจแหละ อันที่สอง acceptance acceptance ตามตัวเลย ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น คุณยอมรับ คุณต้องยอมรับ คุณอย่าต้านมันเลย มันเป็นสิ่งที่ดี คุณแค่ต้องทำให้เต็มที่ แล้วรับรอง มัน work มันดี มันดีมาก มันดีแบบชนิดที่แบบ เป็นจุดที่แบบจุดเปลี่ยนอะเหมือนเขาผลักคุณไป คือให้คุณไปเองคุณไม่ไปใช่ไหมโอเค ฉันจัดการเลยตีฟาดหนึ่งทีแรงๆเลย แล้วคุณแบบตื่นขึ้นมา แล้วคุณก็เลยมีแบบ intuition คือแบบ เขาเรียกอะไร มีปัญญาญาณคิดว่าทำมันนี้ดีกว่า มีแรงผลักว่าทำมันนี้เลยดีกว่า แล้วก็ทำ แล้วปรากฏว่าดี ดี เนาะยอมรับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมทั้งหมด อย่าไปต่อต้านสภาพแวดล้อมที่เจอ เนาะธรรมชาติอะไรที่ผ่านเข้ามา เชื่อมตัวเองกับมันให้หมดเลย belong แล้วก็เป็นรู้จักกะ แล้วสุดท้ายเนี่ย คุณจะมีฐานที่มั่นคง คุณจะมีฐานที่แข็งแรง แล้วถ้าฐานคุณแข็งแรงแล้วเนี่ย คุณคิดดูดิ หนึ่งจักระที่หนึ่งกับจักระสุดท้าย เปิดปิด สุดท้ายเลย ฐานก็แข็งแรง สูงสุดก็แบบ wisdom ก็มา เพราะฉะนั้นก็คือ go ค่ะ Chariot มา ไปให้สุดเลย ไปให้สุด อย่าไปมัวแบบ ยึกยื้อยักยักหรือลังเลไพ่มาบอกแล้วว่า ไหนๆมันต้องเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้วเนี่ย คุณก็มีทางออก คุณก็มี ช่องเล็กๆที่คุณคิดว่ามัน work แล้วอะไพ่มายืนยันว่ามัน work จริงๆ เพราะฉะนั้นไปเลยค่ะ ไปต่อนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมคลิปฟางในวันนี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฟางด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ยังคงมาติดตามกันอยู่ ก็ขอให้ทุกคนติดตามกันอย่างนี้ไปตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้กำลังใจคุณในการไปต่อไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ